วันนี้เราอยู่กับ Civic Type R บิวกลับคำพูด
ไม่อยากจะบอกว่ามึงไม่ชอบลุคของ Civic โฉมนี้อยู่แล้วไง
กูไม่ชอบของ Civic เธอ
ตั้งแต่เปิดตัวมึงก็บอกว่ามัน scam หน้าตามึงก็ไม่เอาแบบทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยเว้ยสำหรับมึงอะ
ครั้ง
ตอนแรกอะ
กูบอกตอนไหน
นั่นแหละเว้ยมึงบอกกูเว้ยมึงบอกกูว่าคันนี้ scam เว้ยมีใครจำได้ปะ
ใครๆก็อยากจุ๊บ Type R
ทำไมขับคันนี้แม่งคนมันมาดันเยอะจังวะมันจะชอบมีรถมาขับมาใกล้ๆคุณแล้วคุณจะนึกว่ามันจะมาอยากแข่งกับคุณแต่บางทีมันจะขอมาแค่ดูรถ
และสุดท้ายนักแข่งลำเอียง
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์H King HK กันนะฮะ Honda King นะครับผม
HK Honda King
Honda King ปักหมุดไว้กันที่142นะฮะ
เร็วกว่า862นี่มาแล้วครับ
เฮ้ยเฮียเร็วสัสๆ
มาแล้วครับ
ผมเจออย่างนี้ผมก็เสียวๆเลยหูเฮียเร็วสัส
ทั้งหมดนี้ใน Carnest จงเชื่อในสิ่งที่เห็นครับ นี่คือ Honda Civic Type R FL5 ราคาศูนย์ไทยอยู่ที่ 3.99 ล้านบาท มันคือ Civic ตัวที่เถื่อนที่สุดเท่าที่มีวางขาย อัพทุกอย่างจาก Civic บ้านๆ ทั้งเครื่อง ช่วงล่าง โครงสร้าง Body Part และเก้าอี้ซิ่ง ถ้าคุณมาจากรถยุโรป มันก็เหมือนกันกับซีรีส์ 3 ที่มันมี M3 นี่แหละครับ เจ้า Civic Type R มันถูกพัฒนามาจากสนามแข่งระดับโลกหลายสนาม ไม่ว่าจะเป็นซูซูกะ เนอร์เบิร์กริง ทากาสึ และซึคุบะ รถคันนี้มันโดนมาหมดแล้วครับ ทั้งทางคด ทางโค้ง ทางตรง ทางยาว วิศวกร Honda บอกว่าเขาจะทำให้มันเป็น Type R ที่สนุกดุดันที่สุด เพราะมันจะเป็น Honda Civic Type R สันดาปภายในล้วนรุ่นสุดท้าย ก่อนที่มันจะขยับไประบบมีแบต จะเป็นระบบไหนยังไม่มั่นใจครับ แต่ถ้าดูจาก Prelude ก็น่าจะเป็นไฮบริดนี่แหละครับ แต่อันนั้นมันเรื่องของอนาคตครับ ถ้าเรามาดูปัจจุบันมันคือรถขับหน้าที่วิ่งสนามเนอร์เบิร์กริงได้เร็วที่สุดในโลก แถมในไทยก็ไม่ได้มีคู่แข่งครับ เพราะบ้านเราไม่นิยม Volkswagen Golf R Renault Megane RS และ Hyundai Elantra N ทำให้ถ้าคุณอยากเล่นรถซิ่งขับหน้า 5 ประตู แทบไม่มีตัวเลือกเลยครับ นอกจากคุณจะไปฝืนเอามันมา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณไปตรวจ Type R กันทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่สนามยันใต้ท้องรถ และผมอาจจะต้องขอโทษแฟน Toyota GR ขับ 4 ไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันของ Honda
Civic Type R 0 ถึง 100 นะครับplus R ออกตัวเกียร์1จะ launch 4,000 ไหมหรือ launch ปกติ
ร้อน4,000
4,000 นะ โอ้โห ลอยแล้วโหเร็วนั่นน่ะ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมี wheel hop นิดนึงเลยนะ ยางมันพยายามเกาะแต่ก็ฝนด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ความเร็วจริงอาจจะเร็วกว่านี้นิดนึงถ้าถนนแห้ง Civic Type R FL5 เครื่อง 2.0 เทอร์โบแบบ Mono Scroll 320 แรงม้า PS 420 นิวตันเมตรนะครับ ขับบนถนนตอนนี้ผมอยู่โหมด Plus R ผมนึกว่ามันจะแข็งกว่านี้ มันจะสะท้านกว่านี้แต่ในกล้องเนี่ยดูยังไงก็สะท้าน แต่คือความรู้สึกจริงอ่ะไม่สะท้านเลย ตัวเบาะกับตัวช่วงล่างทำงานคู่กันแล้วมัน ทำไมขับคันนี้แม่งคนมันมาดันเยอะจังวะ ผมขับโหมด Plus R ขึ้นเขาใหญ่ไปต่างจังหวัดได้ไม่มีปัญหา แล้วถ้าเกิดผมมีคนนั่งมาด้วย แฟนหรือมีผู้ใหญ่นั่งมาด้วย ผมก็เข้าโหมด Comfort ทำไมไม่ลองใช้โหมด Individual อ่ะโหมด Individual ก็มีคุณก็ไปปรับแบบพวงมาลัยหนืด ช่วงล่างแข็งก็แล้วแต่สิ่งที่ต้องชมเลยคือภาพรวมเลยนะ ผมรู้สึกว่าคันนี้ผมโดนติ่งโตโยต้าด่าแน่เลย ผมว่าคันนี้ขับดีกว่า GR Yaris เทียบกันตรงๆก็ต้องเป็น GR Corolla ซึ่งผมยังไม่เคยขับ GR Corolla แต่ผมเคยขับ GR Yaris แล้ว ซึ่งแพลตฟอร์มมันเดียวกันทั้งหมด ผมว่าไอ้ Type R คันนี้ขับดีกว่าเยอะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเครื่องขับ 2 ล้อหน้าอะไรอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปดีกว่ายังไง พอมันมีลูกสูบเยอะกว่า พอเครื่องมันใหญ่กว่า มันมีอึมมาเลยอ่ะ เนี่ยไม่ต้องรอเทอร์โบเลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสาย NA อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะมันก็เป็นเทอร์โบอ่ะ แต่มันก็เป็นเทอร์โบ feel ที่มันไม่ใช่แบบ big turbo ที่เหยียบไปแล้วแบบหนึ่งสองสามแล้วแม่งอาดไม่ใช่ อันนี้มันก็เหยียบไปแล้ว มันก็ปืดมาเลย แล้วก็มายาวๆด้วย ตอน0ถึง100เมื่อกี้แบบตกใจเหมือนกันนะ เอ้าเฮีย100แล้ว แล้วก็เรื่องเกียร์ เกียร์ผมว่าทดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร mechanism ในการไอตัวกลไกในการสับเปลี่ยน feeling อะไรอย่างเงี้ยดีแบบเปลี่ยนง่าย เปลี่ยนคล่องเนี่ย เท่าสามถึงแม้ว่ามันจะวางมาค่อนข้างชิดกันอะแป๊บเดียวแหละผมว่าเดี๋ยวก็ชินแต่ผมว่าไอสิ่งที่ ชนะขาดเลยเนี่ย กับไอตัว GR Yaris หรือ GR Corolla เนี่ยคือพวงมาลัย คือแบบเหมือนขับโกคาร์ทเลยอะเมื่อคืนน่ะผมแอบโทรคุยกับไอฮาร์ดละไอฮาร์ดบอกว่าพวงมาลัยเฉยๆ แต่ผมว่าพวงมาลัยคันนี้direct มาก แล้วก็อื่นๆดีหมดช่วงล่าง <laughs> ไม่ผมไม่ติเลย ช่วงล่างนี่ผมไม่ติเลย เบรกดี แล้วก็feedback feel เบรกอะไรเงี้ยดี แต่ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเสียงก็ตามสไตล์ Honda ตอนนี้เรา ฝนตกเนาะก็ ตามสภาพนะฮะ อ่ะ rev matching เออโอเคคันนี้มันมีระบบ auto rev match ซึ่งระบบเนี่ยทำงานตลอดเวลาแล้วคุณสามารถปิดได้ในโหมด individual คือเวลาคุณเปลี่ยนเกียร์ลง แล้วถ้าเกิดคุณไม่ ปุ๊บคันเร่งแบบเนี้ยคนนั่งมันจะหน้าเหวอ แล้วก็ไอ้พวกระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยมันก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น4ลง3แล้วมันก็ตีรอบขึ้นมาให้ผมนิดนึงอ่ะ2ลง1 เห็นปะรอบมันจะดีดขึ้นมาเมื่อกี้ผมไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะ ผมว่า Honda เนี่ยจูนมาค่อนข้างดี มัน match รอบแบบพอดีเป๊ะหัวไม่โยก ผมว่าหลอกคนนั่งว่าคุณ rev match เป็นได้ดีมากๆ ไม่มีคนรู้แน่นอน <laughs> แล้วบนถนนอะไรอย่างเงี้ย คันนี้ก็ขับเหมือนรถปกติเลย พอมันเป็นรถ4ประตูระยะอะไรอย่างเงี้ยมันก็กะได้ปกติ ขับคันนี้ แม่งคิดถึง STI เลย ซูบารุเนาะ ไม่ทำต่อ สิ่งที่อยากพูดอีกเรื่องก็คือเรื่องของราคา ส่วนตัว3.9 ล้านผมว่ามันแพงไปประมาณ3ล้าน3ล้านบวกลบ เผื่อให้เขาทำกำไรหน่อย ถ้าจะ มีเติมอะไรอีก ผมว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถซิ่ง มันจะชอบมีรถมา ขับมาใกล้ๆคุณ แล้วคุณจะนึกว่ามันอยากมาอยากแข่งกับคุณ แต่บางทีมันจะขอมาแค่ดูรถก็เป็นเรื่องธรรมดาของรถ รถซิ่งเนาะก็ทำใจนะครับ ถ้าเกิดใครนี่ Let's pump those energy up Civic Type R นะครับ Thailand Circuit ว่าไงฮะหนุ่ย
กูมองว่าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าในเชิงของมันเป็น รถขับหน้าที่สนุกที่สุดที่กูเคยขับอ่ะก็คือยังยืนยันคำเดิมในบุรีรัมย์อ่ะเรื่อง
ใช่
grip เรื่องกำลังแล้วก็เรื่องhandling ตัวรถอ่ะแบบเวลามึงเข้าโค้งอย่างเงี้ยคือท้ายมันตามมาให้ด้วยนึกออกปะ
Yes
เออมันไม่ใช่แค่จิกหน้าอย่างเดียวอ่ะท้ายมันยังดิ้นเพื่อที่จะให้มึงจัดรถแล้วมึงก็ไปต่อของมึงได้ตลอดเลยอ่ะนึกออกปะ
ท้ายมัน rotate ตามหน้า
ใช่ท้ายนั่นแหละเออแต่กูไม่รู้ว่า rotate ภาษาไทยเนี่ย
ไม่อยากใช้ว่าท้ายมันหมุนตามหน้าไงเดี๋ยวฟังว่าแบบท้ายมันหมุนรถมันหมุนเหรอ
ต้องใช้เออมันไม่อยากใช้คำว่าหมุนไง เออไม่มันไม่ได้หมุนแต่คือหมายถึงว่า
มันเลี้ยวตามมันเหมือนมันมีเลี้ยวล้อหลังเอางี้ดีกว่า
คือมันออกเออมันออกตามทรงของหน้ารถให้ด้วยอ่ะใน่เรื่องของข้างหลังอ่ะแล้วก็แบบว่าเรื่องเขาเรียกว่า
ใช
grip หรือว่าเรื่องการยึดเกาะจากทางตัวช่วงล่างอ่ะมันจิกหน้าดีมากเว้ย
แบบไม่น่าเชื่อ
มันจิกดีมาก ไม่น่าเชื่อเว้ย
แบบไม่น่าเชื่อ
คือมันจิกดีด้วยท้ายสนุกด้วย ขับเร็วด้วยคือมันได้ทุกอย่างจริงๆนะถ้าถามกูอ่ะเออมันแค่ไม่ได้รถขับหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ คือผมมองอย่างนี้นะไอ ถ้าเกิดมองมันเป็นเหมือนกับแบบอาหารอย่างเงี้ยมันเป็นอาหารที่
เออ
simple อะรถเครื่องกว้างขวางขับหน้าอันนี้ติดเทอร์โบด้วยอะ
เออ
แต่แบบมันเป็นแบบ the best ของมันอะเหมือนแบบอาหารแชมป์อะแบบแชมป์กะเพรา
มันแชมป์กะเพราอะ
เหมือนแชมป์กะเพราประเทศไทยปี 2022 อะไรก็ว่ากันไปอะ
คืออันนี้ก็ยังแยกไม่ออกสักทีว่าจากที่กูไปลองที่บุรีรัมย์วันนั้นน่ะ มันเป็นที่ยางมันถูก abuse มาเยอะหรือว่า
พี่กบก็เมื่อกี้กูลองแล้วก็พี่กบก็ลองแล้วคอมเมนต์เดียวกันคือ พอมันไปแล้วมันไปเลยไม่บอก
อ่ะเห็นป่ะ
ไม่บอกไม่บอก
กูถูกใช่ป่ะ
อันนี้
I was right นั่นแหละ
ขอแก้หนึ่งมันไม่สื่อสารว่ารถมันจะ under รถมันจะเสียอาการอันนี้คือ
นั่นแหละ อันนั้นแหละที่หมายถึง
ปัญหาของรถอันนี้คือข้อด้อยของรถคันนี้
เกือบแบบ 80% อ่ะรถมันมี grip มากกว่าพลังใจคุณแน่นอนอ่ะ
ใช่
นึกออกว่าแต่ในเมื่อถึงเวลาที่มันหลุดแล้วอ่ะแม่งหลุดไปเลยเว้ย
มันหลุดเลย มันหลุดเลย
มันไม่คุยเลยเว้ย
แล้วพอมันเป็นรถขับหน้ามันจะหลุดจังหวะออกโค้งแล้วมันจะแหกโค้งออกไป
ใช่มันจะแหกเว้ยแต่ว่ามึงจะเสียเขาเรียกว่ามันจะทำให้กูเชื่อใจมันแหละ แต่ว่ามันก็ยังเหมือนแบบเขาเรียกว่าต้องมานั่งเดาใจอ่ะมึงมันอาจจะแบบว่าทำให้ Confidence interval กูลดลงความเชื่อใจความมั่นใจเวลาคุณไม่สื่อสารกับ partner ของคุณอย่างเงี้ย
ใช่
มันลดลงเว้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
ถูก
เพราะว่าอย่าง BRZ
โอ้สื่อสาร
86
MX5
MX5
MX5 MX5 เตือนแบบหนึ่ง notification แล้วก็หมุนเลยแต่ 86อ่ะ
ใช่
communicate ดีมาก
กิฟคันนี้ก็ยังดีกว่า GR Yaris
ดีกว่าดีกว่า
ขนาดคันนั้นขับสี่นะ คันนั้นไอ้เหี้ย under เลี่ยราดสัสๆเลยเว้ยกูบอกเลย แล้วก็ความสนุกรู้สึกว่าคันนี้ก็ได้เปรียบพวกรถ GR ด้วยอ่ะ
ส่วนตัวนะ คันนี้ขับสนุกเท่า MX5 แล้วมันอยู่ในแพ็กเกจที่ใช้ได้ทุกวันน่ะ
ใช่
แบบเหมือนกะเพราที่คุณกินได้ทุกวันน่ะ มันไม่ใช่แบบสเต็กโทมาฮอกที่แบบ MX5 เหมือนสเต็กโทมาฮอกกระดูกชิ้นใหญ่ๆเนื้อแม่ง2
ใช่ ใช่ เออ
กิโลมันต้องหาคนมากินด้วย
เออ
เออแต่คันเนี้ยขับไปเลยขับได้ทุกวันขับไปทำงานก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่เกี่ยงเรื่องเกียร์
ขับไปเลย ขับไปเลย
manual ติดสุขุมวิท แล้วก็เบรกโฮ
ใช่
ที่ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าขึ้นเนินทีอ่ะอุ้ยใจแม่งแบบหวิวมากเลยคันเนี้ย
ใช่ ใช่ วิวมากเว้ย แล้วมึงจะแบบฟังเจ turn จะ drift จะเหี้ยอะไร มึงไม่มีเบรกมือที่เป็นแบบอย่างเงี้ย
ใช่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 เฮ้ยคุณบอกว่าขับหน้า drift ไม่ได้ไอ้พวกขับ Civic Type R โหดๆแม่งใช้เบรกมือ drift กันนะ
เออ
เออแหม
นั่นแหละ
ติ่ง BM อย่ามาไอ้นี่นะอ่ะเดี๋ยวไปลองเบรกโฮกันเนี่ยมือใหม่หัดขับ
เออ
manual ทุกคนก็จะเป็นสิ่งที่กลัวนะฮะรวมถึงผมด้วยเพราะว่าคันนี้มันไม่มีเบรกมือที่แบบให้จับแล้วแบบค่อยๆเอาลงตอนขึ้นอ่ะสะพานข้างหน้านะฮะโอเคผมเปิดระบบเบรกโฮไว้แล้วนะ โอเคผมเหยียบคลัตช์สุดอยู่นะผมจะค่อยๆปล่อยเบรก โอเค โอเคผมค่อยๆปล่อยคลัตช์นะผมเติมคันเร่งแล้วนะ <laughs> ไม่มีเบรกมือ manual ด้วยอ่ะ หรือปืดไปเลยแล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ ไม่ได้ <laughs> โอ้โหอ่ะหรือให้ล้อดันแล้ว ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะปลดเบรกมือไฟฟ้าคุณต้องเหยียบเบรกไปด้วยนะฮะ หรือให้มันค่อยๆไหล แล้วเติม เอาเบรกมือมาเฮ้ยแค่นี้แหละ ขอบ่นหน่อยข้อเสียของเบรกมือไฟฟ้า
ก็แค่นั้นแหละแต่คือที่เหลือเอาจริงๆป่ะในแพ็กเกจนี้ในสูตรเนี้ยกูว่านี่ดีที่สุดในจังหวะนี้แล้วอะนึกออกปะ
แชมป์กะเพรา best of front wheel drive เราคงไม่นับไอ้พวก ไอ้รถแปลกๆที่อยู่ต่างประเทศแบบ Renault อะไรมีการ RS อะไรพวกนั้น Golf R มันไม่ได้ขายในไทยอ่ะ ก็ขออนุญาตแล้วกัน
เออ เออ
ป่วยหน่อยนะครับวันนี้ขออนุญาต Energy
นี่ผมเพิ่งฟื้นมาจากไข้หวัดใหญ่นะครับผมก็
ดันทุลังตื่นมานะฮะ FL5
แต่มึงอะ ไม่อยากจะบอกว่ามึงไม่ชอบลุคของ Civic โฉมนี้อยู่แล้วไง
กูไม่ชอบของ Civic เธอ
ตั้งแต่เปิดตัวมึงก็บอกว่ามัน scam หน้าตามึงก็ไม่เอาแบบทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลยเว้ยสำหรับมึงอะ
ครั้ง
ตอนแรกอะ
กูบอกว่ามันเหมือน Accord เกินไป
ไอ้ขอ Type R ไง
โอเค Accord Type R
นั่นแหละ
แล้วเนี่ยพอมันทำโป่งทำอะไรอ่ะมันมี character ขึ้น
อ่าอ่า
เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม
อ่า
เนี่ยพอมี hood vent ที่เป็น heat extractor ตรงเนี้ยแม่งดูแบบเฉียบเลย
นะไม่มึงย้อนเอาคลิปเก่าๆขึ้นด้วยนะมันเคยด่าหน้าตา FE อะไรขึ้นไปบ้าง
กูบอกว่ามันเหมือน Accord เกินไป
เออตอนแรกบอกว่าเฮ้ยเหี้ยรถคันนี้ออกมาแม่ง scam เว้ยเหี้ยแบบ
กูบ
มันไม่มีทางขับดีได้มึงรถขับหน้า4
อกยังไง
ล้านอย่างเงี้ยมันจะขับดีได้ยังไงเว้ย
กูบอกตอนไหน
แบบมึงมาแบบพื้นฐาน เขาเรียกว่า ไอ้นี่มึงมาไม่ชอบ คันนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเว้ยมึงบอกกูว่าคันนี้ scam เว้ยมีใครจำได้ปะ
โอเคเอางี้แล้วกันรถคันนี้จะเป็น Civic รุ่นที่ถูกลืมไปในอนาคตแต่ใน Civic gen ที่แล้วอะทุกคนจะจำได้
เหมือนจมูก BM อ่ะใครๆก็จำได้แล้วจำได้ในทางที่ดีเปล่า
มันจะจำได้เพราะว่ามันยังใส่มาในทุกรุ่นแต่ไอ gen ที่แล้วอะ Honda มันเป็น gen ที่มันมีเป็นแบบ character ของมันที่เป็นตัวของตัวมันเองแล้วมันไม่ give a shit about what other people think เป็นสิ่งที่ทำให้คนจำมันได้ไม่ว่าในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีคือคันนี้ถ้าเกิดจะแต่งตอนนี้มันต้องแต่งสไตล์ VIP โหลดเตี้ยแล้วแม็กโตแล้วอะแต่คันที่แล้วอะ you got the freedom to do a lot of shit you can ride the car you can flush the car you can do a lot of things man
ไม่เว้ยคือไม่ได้บอกว่า
คันนี้มัน Accord เกินไปไอเนี้ยถ้ายังไม่รู้จักมันนะฮะมันจะชอบเอาคำที่ผมไม่ได้พูดมาพูดว่าเหมือนผมพูดนะครับ
ผมชอบคันนี้นะแบบผมเห็นตั้งแต่ในรูปแล้วผมก็ชอบ Civic FE อยู่แล้วใช่ป่ะแล้วพอมันออกมาเป็น FL 5 อย่างเงี้ยผมชอบรถแฮชแบ็กด้วยหนึ่งผมรู้สึกว่าไอ้พวกกระจังไอ้พวกกันชนหน้าหรือว่าพวกแบบ body part อย่างเงี้ยมันสวยขึ้นจริงๆผมถึงกดจองไปณวันนั้นนะครับผมแต่ว่าโควต้ามัน run มาไม่ถึง
นั่นแหละแล้วคันนี้มันไม่ได้แบบ flashy ออกมาเหมือนพวก M4 อ่ะ
อ่าฮะ
นึกออกใช่ไหมที่แบบต้องแบบปุ้มออกมาเลยแบบ
อ่าฮะ
กระจังหน้าอันเบิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าฮะ
โป่งล้อ subtle ฮะ
ใช่
กระจังหน้าเปลี่ยนนิดนึง hood vent แบบเล็กๆน้อยๆพอแล้ว functional นะเป็นตัวดึงลมร้อนออกจากเขาเรียกว่าอะไร radiator ไอ้หม้อน้ำสวยสวยจริงสวยจริง
สวยนะผมว่า จริงๆผมว่า
แล้วใครที่จะมาทำเป็น Type R จากไอตัว FE อ่ะทำได้แค่ข้างหน้านะ
ใช่
ข้างหลังมันไม่ใช่แฮชแบ็ก
เฮ้ยอันนี้ไม่
Honda แม่งกักแฮชแบ็กไว้เพราะคันนี้ป่ะวะ
<coughs> ไม่รู้อาจจะเอา
ไม่อยากให้มีรถแปลงไม่อยากให้รถมีรถทำอ่ะ
ไม่เอาเข้ามาเดี๋ยวเอาเข้ามาขายทีหลังหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรพอ FE อ่ะ ไปเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นแบบ Type R FL อ่ะ มันไม่ใช่เลยอ่ะมันเก๊เลยอ่ะ
เก๋เลยฮะใช่เพราะว่ารถอ่ะมันกว้างขึ้นแล้วก็ยาวขึ้น overhang มันยาวขึ้นเพราะว่ามันต้องใส่
ใช่
radiator ใหญ่ขึ้นนู่นนี่นั่น
ไม่ได้เลยเว้ย FE ทำ Type ไอ FE ทำ Type R ไม่ได้เว้ยโฉมนี้ FE ทำไม่ขึ้นจริงๆไม่เข้าอ่ะไม่ติดอ่ะไม่ได้อ่ะกู
กบ คนที่เขาแปลงกันเขาแปลงกระโปรงหน้าด้วยปะ แล้ว overhang มันได้ปะ
ได้เพราะว่ามันแปลงครึ่งหน้าเลย
อ๋อพร้อมแปลงครึ่งอ๋ออย่างนี้ก็หลายแสนนี่
ซื้อเหอะ
ด้านข้าง Civic Type R นะครับ
ล้อ19ยางติดรถ Pilot Sport CS ล้อธรรมดาไม่ใช่ล้อฟอร์ดอะไรเบรก Brembo C-Pod แล้วก็มีสเกิร์ตข้างสวย
ด้านข้างสวยล้อนี่5รู120นะ
5รู120นะครับไม่เหมือน
CRV Hybrid อยากใส่ล้อ Type R ใส่ได้นะครับ
จริงอะ
แต่ไม่รู้พวก offset อะไรอย่างงี้ใส่ได้ป่ะนะแล้วนี่ ไม่น่าเชื่อ hub เป็น two piece ด้วยนี่รถซิ่งเลย
ใช่ใช่
นี่รถซิ่งเลยนี่รถซิ่งโรงงานเลย
ถูกพีนะครับเปลี่ยนแยกได้ครับเปลี่ยนแยกได้ครับเปลี่ยนจานกับหมวกแยกได้นะครับน้ำหนักเบาด้วยครับ
น้ำหนักเบา
พูดอีกก็ถูกอีก คันนี้พูดอีกยังไงก็ถูกอีกนะครับ ไม่มีอะไรผิดเลยครับเกี่ยวกับรถคันนี้
ไม่ มี
ไม่
ดีที่สุดแล้ว
มี ดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้ว
Honda is the best ครับ
มาข้างหลังตัวถังที่ผมเคยบอกไว้ว่าเดี๋ยว Honda ก็เอาเข้ามาแม่งเอามาเป็น Type R
กูว่า คันเนี้ยนะ diffuser กับปลายท่อสวย แต่กูอยากได้ wing สีเดียวกับตัวรถ
แวงอะนะ
เออ ไม่ก็ต้องเป็นคาร์บอนอะ
คาร์บอนรู้สึกมี option อยู่ต่างประเทศอะ
กูไม่รู้อะแต่มึงเข้าใจพวกแบบรถที่ wing สีเดียวกับตัวรถปะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะดูแบบกลมกลืนดี
อันนี้มันแพนด้าไปหน่อยใช่ไหม
อันนี้เหมือนของแต่งไง
เหมือนของแต่งเหรอ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสี body รถอะมันเหมือนของรถอะไม่รู้นะ แล้วแต่นะ
แต่แวงนี่สวยมากเลยนะ
สวยสวยไป wing สวย wing สวย กูแค่แบบว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสีน้ำเงินแล้ว wing สีน้ำเงินด้วยอย่างเงี้ยได้ปะวะ
เพราะปกติแวงที่ aggressive ขนาดนี้ที่ดูดุขนาดนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในรุ่นพิเศษอะรุ่นพิเศษของรุ่นพิเศษอีกทีนึงอะนึกออกปะ
อ่าฮะอ่าฮะ
SCI ก็จะมีไอตัว RAR ถึงจะได้แวงที่แบบ aggressive เหี้ยๆเลย
อ่าฮะแต่กูอยากได้
แต่เนี้ย
Swan Neck มากเลย
Swan Neck ฮะ
ใช่86กูแต่กูไม่มีตังค์
มันคอห่านหรือคออะไรนะ อ๋อคอห่านหรือคอหงนะคอหงใช่ไหมคอห่านนั่นที่เยี่ยว <laughs> ไอ้ท่อนี้3ท่อเราพูดหน่อยไหมมิสเตอร์ภูบดี
ว่า
ว่าแม่งออกจริงนะออกจริงทั้ง 3ท่อนะ
ออกจริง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 
ออกจริง3ท่อนะ
ออกจริง
เห็นน้ำพุ่งออกมาเป็นโพสของไอเสียเนี่ย
เออ
พุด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 
ไอ้เหี้ยประตูแม่งสวยอ่ะ หมายถึงว่าแบบ มึงดูชิ้นประตูดิ
ใช่ opening ใหญ่
ไม่ลำบากชีวิตเลยนะดู
ไม่ลำบากชีวิตใส่ child seat ได้
มันเป็นคันเดียวได้อะอาซูมว่ามึงอยู่กับ
ใช่ใช่
manual ได้นะ
assume ว่าเมียไม่ด่าด้วย
เออจะด่าเรื่องเหี้ยอะไร
ว่า เขาขับด้วยไม่ได้ไง
ก็ขับ manual ดิ
โอเคตอนนี้ก็ถึงคิวแล้วนะครับมิสเตอร์ภูบดีของเราอาจจะต้องขอตัวกลับลากลับไปก่อนนะฮะเนื่องจากว่าไม่ไหวนะฮะ ไข้หวัดมากำเริบอีกรอบนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู สัมภาษณ์H King HK กันนะฮะ Honda King นะครับผม
HK Honda King เนี่ยนะ
Honda King เพื่อ Civic Type R โดยเฉพาะ
ไม่ได้เร็วขึ้นหรอกแต่ว่าใส่ให้มันสมศักดิ์ศรี
แรงใจมานะฮะตอนนี้ก็คือ
ไม่ได้เว้ย
ปักหมุดไว้กันที่142นะฮะยังไม่ได้ลองยังไม่ได้แบบ test จริงๆจังดูว่า142จะเป็นไปได้ไหม142นี่เร็วกว่า Ford Mustang GT 5.0 ป่ะเร็วกว่ากี่วิ
เร็วกว่า862วิ
เร็วกว่า862วิซึ่ง Mustang ก็ประมาณ86
ช้ากว่า86วิหนึ่ง
อ๋อโอเค โอเคฮะเดี๋ยว H King เรา HK เราไปแล้วนะฮะ เอาจริงน่าดูเลยนะวันนี้จะวิ่งด้วยโหมดอะไรครับ
Individual ครับ
Individual เพราะอะไรฮะ
คือที่ลองเมื่อเช้ามันพื้น track อะมันไม่เรียบ ถ้าใช้ plus R เลยอะ
bumpy ไปเนาะ
มันเด้ง
มันเด้งควบคุมรถไม่ได้
จน traction มันหายอะแล้วก็ลองวิ่ง comfort mode มันรู้สึกว่าควบคุมรถง่ายกว่า
อันนี้เห็นด้วย
ก็เลย individual ทั้งหมดเป็น plus R ยกเว้นช่วงล่างให้เป็น comfort
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะฮะปันครับจะไปครับ ขออนุญาตนะปันคนจับเวลามาจากโตโยต้านะฮะวันนี้ จับเวลาเมื่อล้อหมุนครับ เอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ยวันนี้ เอาจริงเว้ย ไปแล้วนะโค้งแรก เอาจริงนะ เท่าที่เรามา track เป็นหลายน่าจะหลายสิบครั้งแล้วล่ะ
ครับผม
รถทุกคันที่เอาลง track อะเวลาเข้าโค้งอย่างเงี้ยมันจะ กันเยอะมากเลยไอ้คันนี้น่าจะเป็นรถ
คันเดียว
ที่มีอาการเอียดน้อยที่สุด
นั่นเป็นเพราะว่าอะไร
แต่อันนี้ aggressive มากนะวันนี้
อ๋อใช่
aggressive แบบ aggressive แบบเอาจริง แต่ไม่ตอนที่เราลองขับกันในแลบอะไรอย่างเงี้ยแทบไม่เอียดเลย ไอช่วงล่างหน้ายอมรับของดีของดี เฮ้ยเฮียเร็วสัส
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เป็นไงฮะเบื้องต้นนะ 142.69 ปักหมุดไว้กันที่
6 9
142 นะฮะ ตามพี่กบคาดเป๊ะ สุดยอด สุดยอดนะฮะ ผมเจออย่างนี้ผมก็เสียวๆเลย หูเฮียเร็วสัสๆこんにちは
มันยังไงมันยังไง
อยากจะว่าอะไรไหมครับ
ออกตัวไม่ดีอ่ะ
แต่เวลาดีมากนะ
ถามงี้ดีกว่า ถามแบบไม่เข้าข้างตัวเอง มากกว่า42กี่วิ
ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงวิ แปลว่ามันน้อยกว่านี้ได้ใช่ไหม
ออกตัวแม่งก็วิหนึ่งแล้วเมื่อกี้
เห็นอยู่ปันพอไหมฮะ จับเวลาเมื่อล้อหมุนครับ สภาพเดิมออกตัวอย่างนี้ แต่เวลาอาจจะดีขึ้นเพราะว่า ตอนดูแกพอมันลอง aggressive แบบขับแบบ โหดๆแบบเนี้ย เราจะรู้ว่า เฮ้ยโค้งนี้เร็วไปโค้งนี้ช้าไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึง fun factor นะ คันนี้คือรถที่ขับสนุกมากๆ แล้วก็ยังใช้ในชีวิตประจำวันได้อยู่ มาแล้วมาแล้ว 41อะ
41
4172 นะฮะ ไปกูลงกูก็ขายหน้าแล้วตอนนี้ อะโน
41
ใช่ 41
รู้เลย
41
รู้เลยว่า41
เป็นไง ความรู้สึกครับ
โคตรมันเลย
โคตรมันใช่ไหม
แต่เมื่อกี้ปิดไอ้ traction ไปด้วย
แล้วขับง่ายขึ้นหรือขับยากขึ้น
เสี่ยงขึ้น
เสี่ยงขึ้น แต่ lap 2อะรู้สึกได้ยินเอียดเยอะขึ้น
เพราะว่าคิดว่ารอบที่แล้วอะ traction จับให้เราไปไม่ได้ ก็เลยเติมขึ้นไปอีก หลังจากปิด traction แล้วรู้สึกว่ามัน overspeed สำหรับตัวเอง เดี๋ยวมาดูคุณบิวทำ lap time กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงบ้างครับ BMW แฟน เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็น anti BMW BMW Club นะฮะ
<laughs> โอเค อันนี้คาดหวังอะไรจากการ
คือรู้สึกว่าขับง่ายกว่า
Test track test หน่อย
86 เยอะ พอมัน rev match ให้ พอพวงมาลัยมันคม พอรถมันไม่ต้องขับหลังแล้วมาแก้อาการท้ายปัดอะไรอย่างเงี้ย มันขับง่ายกว่าเยอะเลย ไอ้โฟกัสของคนขับมันโฟกัสที่แบบเร่งเบรกลายอย่างเงี้ยได้ดีกว่า ก็แค่อยากให้เวลาเร็วกว่า 86
86 default หรือ 86 ทำแล้ว
86 modify
เอา 86 modify เลย
86 modify
aim high มากเสียดายวันนี้ผู้พอดี
ไม่ไหวนะฮะ อุตส่าห์เปลี่ยนยางมาเพื่อลงวันนี้โดยเฉพาะ
เพื่อจะเป็น FL5 Slayer
ใช่ FL Killer
Slay ตัวเองไปแล้ว เรียบร้อยจับเวลามารอหมุน ไปแล้วนะครับ ออกตัวไม่ FL5 เนี่ยไม่รู้ว่ามัน dump คลัตช์ไม่ค่อยได้ มันไอ้ traction มันจะจับเร็ว แล้วล้อมันจะไม่ค่อยหมุนแบบตึ๊ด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 จะหมุนไม่หมุนหมุนไม่หมุน มันจะไม่เหมือน 86 ที่เราสามารถแทบจะ burn out ออกไปได้เลย ส่วน FX5 เหมือนเอารถมาทำใส่ slipper clutch อ่ะ มันจะนุ่มๆหน่อย bite point มันจะกว้างหน่อย ปล่อยคลัตช์ง่ายกว่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห 1 48.37 เหลือแค่ว่าเขาจะเอาใหม่หรือเปล่า เพราะว่า 48 นี่
ช้ากว่า 86
ช้ากว่า FE 1.5 Turbo อีกสำหรับ Carnest Time นะ อาจจะไม่ชินเขาสายขับหลังไง Anti BMW BMW ขับ เป็นไงครับ H pattern ชิดๆ
โอ้ย
ขับสนุก
โอ้ยโคตรมัน
เกียร์เข้ากึบกึบพอใช้งานแรงๆ
โคตรมันโคตรมันเวลาเป็นไงฮะ
เป็นไง
เวลาเป็นไงฮะ โอเคไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย 86 เท่าไหร่นะ modify
45
45ไหมอ่ะเดี๋ยวเราขอลองอีกทีนึง
นิดนึง มาแบบ smooth smooth
smooth smooth
มาแล้ว มาแล้ว ไป เออ ปิด traction แน่นอน โอ้โห เกือบลงหญ้า ว้าว 46 แน่นอน ดูแล้ว 4550 4550 มันก็เท่า 86 ดีวะ เดี๋ยวนะ
standard คนขับไง
ดูโพยแป๊บเนี่ย 4550 จริง
ไม่แล้วนั้นใครขับ
พี่ครับ
แปลว่าเร็วกว่า86พี่บิวขับแล้ว
อ๋อ ใช่
ใช่ใช่ใช่แปลว่าพี่บิวพอใจแล้วพี่บิวพอใจแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วถูก
ตอนนี้เราก็อยู่กับ CTR นะ Civic Type R นี้ Gen FL5 นะครับ ถ้าพูดถึงตัวถังโดยรวมก่อน ยาวขึ้น กว้างขึ้น เตี้ยลง เครื่องยนต์เนี่ย ก็เครื่อง K20C1 นะครับ เป็นเครื่องเดิมที่อยู่ในตัว Gen Civic Type R ของ Gen ที่แล้ว Gen FK ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอากาศพลศาสตร์มากกว่าในเรื่องของ Cooling ในเรื่องของ Aerodynamic หลักๆ 2 ตัวนี้ แล้วก็การ optimize เช่นเทอร์โบตัวเนี้ยได้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย Honda บอกว่ามีการปรับ housing turbo ให้ อากาศมันไหลเข้าเทอร์โบได้เร็วขึ้นไหลออกเทอร์โบได้เร็วขึ้นประมาณ 15%นะ ตัวใบพัดอะไรเงี้ยก็จะมีการ optimize ใบให้มันใหญ่ขึ้นให้มันปั่นลมได้ดีขึ้น แล้วเขาเคลมว่ามันทำให้แรงบิดเนี่ยจะมาตั้งแต่ต้นยัน redline เลยอ่ะเป็นรถขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า เครื่องยนต์วางขวาง แล้วก็คันนี้จะมากับเกียร์ธรรมดาเท่านั้น แล้วก็คันนี้จะติดมากับระบบ Limited Slip ด้วย มีเต็ดไหมมีเต็ดไหมอ่ะติดเต็ดมาด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องของจุดที่น่าสนใจจะมีเรื่องของตัว header ไอเสีย header ไอเสียเนี่ยเขาจะไม่มี header ไอเสีย มันจะออกมาแล้วมันจะเนี่ยมันจะเข้าเทอร์โบเลย แล้วก็ Honda บอกว่าอันนี้คือผมดูผมก็ยังไม่เห็นนะ Honda บอกว่าเขาเอาน้ำไปเลี้ยงไอเสียให้มันเย็นลง flow ของไอเสียมันจะได้ดีขึ้น แล้วก็มันช่วยในเรื่องของลดอุณหภูมิในห้องเครื่องอะไรต่างๆ ได้มากมายเลย cat ก็จะอยู่ตรงนี้เลยออกเครื่องเข้าเทอร์โบแล้วก็เข้า cat เลย ไอข้อดีของการที่ระยะท่อมันสั้นอย่างเงี้ย boost มันมาเร็ว ซึ่งสำหรับใครที่ชอบขับรถเทอร์โบแบบ boost แบบเหยียบไปเงี้ย จะไม่ชอบ ส่วนอื่นๆก็คันนี้ติดเกียร์ oil เกียร์มาแล้ว oil cooler สำหรับเกียร์ แล้วก็จะมี oil cooler สำหรับตัวเครื่องยนต์ด้วย แต่มันไม่ใช่ oil แบบ oil รถซิ่งนะ ก็เป็น oil แบบ oil ติดมากับรถเก๋งใครเอาไปลงสนามอะไรเงี้ยอาจจะต้องไปเปลี่ยนเป็น oil แท้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อยู่กับ AT Honda ต้องขอขอบคุณ AT Honda มาก เขามี Civic Type R ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจ อ่ะ ก็เรามาดูช่วงล่างของ CTR กันนะครับ ก็พวกแผ่น Airflow อะไรพวกนี้เหมือนรถเก๋งทั่วไป ถ้าเกิดว่ามาดูตรงเนี้ยเราก็จะเห็นจุดที่มันได้รับความรักและการใส่ใจมากที่สุดนะฮะ ช่วงล่างหน้า แขนเขินอะไรเนี่ย Honda ปรับใหม่หมดเลย เป็นแขนอลูแบบพวกรถยุโรปแล้ว Civic Type R Gen เนี้ยได้เป็นช่วงล่างไฟฟ้า มันสามารถปรับความนุ่มแข็งของ damping ได้เนาะสปอร์ตได้รถครอบครัวได้วิ่งในเมืองได้ขับไปทำงานทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นลุยน้ำเนาะเอาจริงๆนะ รถที่ดีที่สุดอะคือรถที่คุณอยากขับ แล้วถ้าเกิดรถคุณทำมาดีขนาดไหนแล้วแต่มันแข็งจนแบบมันสะเทือนช่วงล่างหลังคุณอะคุณยังไม่อยากขับมันอะแบบเอาไปเขาใหญ่อะเอาขึ้นเขาใหญ่แล้วแบบลงมาเออขอพักก่อนนะ ขับไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยไม่ enjoy หรอก ขึ้นรถสไลด์ไปสนามดีกว่าอ่ะแล้วก็ limited slip diff limited mechanical limited slip diff ก็มีมาให้นะฮะ เบรกเนี่ยรู้สึกจะเป็นเบรก4 pot Brembo นะฮะ เบรกแดง แล้วก็ตัว hub ไอ hub จานนี่ก็เป็น hub น้ำหนักเบานะ จะไม่เหมือนรถเก๋งทั่วไป ตรงนี้ก็พวก Air Flow อะไรก็ปกติ มีการระบายความร้อนตามจุดต่างๆ ไอตัวคันเนี้ยก็ที่เรื่อง Airflow เนี่ยมันมีในเรื่องของเบรก cooling duct มาด้วยนะ ไม่ใช่แบบเบรกเพิ่มแค่แบบขนาดนี้หรอกไอช่องลมตรงเนี้ยมันจะออกในซุ้มล้อเพื่อไปเป่าเป่าเบรก ซึ่งในรถแข่งทำกันแบบนี้เยอะกันมาก ๆ เพื่อให้เบรกมันไม่ fade ในระยะเวลาที่ เวลาขับแบบขับระยะ session ยาวๆ session 20 นาที session 30 นาที หรือเป็นชั่วโมงเนี้ยดี แล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยใหญ่ แล้วก็มันมีพื้นที่เพิ่มเขาทำให้ตัวรถมันยาวขึ้นจาก Civic ธรรมดาใช่ไหม แล้วถ้าเรามาดูข้างหลังเนี่ยเราก็เห็นท่อที่มาจากข้างหน้ามาถึงข้างหลัง แล้วก็เราจะเห็นว่าไอ้แผ่นซับเสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะอาจจะเป็นที่มาว่ารถคันนี้เก็บเสียงค่อนข้างดีถ้ามาดูข้างหลังก็อาจจะรู้สึกคล้ายๆตัวธรรมดาเลย แต่ก็ไอ้แพลตฟอร์มของตัว Civic ธรรมดาเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว ผมก็คงไม่ได้ อยากคอมเมนต์อะไรมากตรงนี้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็เป็นระบบmulti-link แล้วก็ไอ CTR ตัวเนี้ยได้ยินกันว่าน่าจะเป็นเครื่องสันดาปตัวสุดท้ายแล้ว หลักๆ เลยเขาจะเน้นในเรื่องของช่วงล่าง เขาอยากให้มันเป็นแบบ hardcore ที่สุดในความ hardcore ของมัน มันก็ยังเป็นแบบรถเก๋งแบบใช้งานประจำวันได้ด้วยท่อ ออก 3อันกลางมีไว้ในเรื่องของเสียงนะครับ แต่คันนี้เก็บเสียงดีมากจนเสียงท่อไม่ค่อยได้ยินเลยจากข้างในรถนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ก็จะเห็น diffuser นะฮะเอาจริงนะ ถ้าคุณอยากทำให้มันทำงานแบบเต็มเต็มประสิทธิภาพ มันทำงานโดยการให้ลมมันไหลขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วไอ้ลมข้างบนมันจะกดมาข้างล่างทำให้มันได้downforce อันนี้ผมเคยอ่านมา ว่าไอ้แบบไอ้ถ้าเกิดคุณจะ set up ให้ diffuser มี downforce ด้วย คุณต้องเอาท่อวางกลางด้วย มันเกี่ยวกับแบบลมร้อนที่มันมีมวลอีกมวลหนึ่ง ผมก็ไม่ใช่พวก aerodynamic อะเนาะถ้าตามสูตรแล้วผมว่า Honda ก็คงคิดมาแล้วแหละว่าอันนี้อาจจะได้ downforce จริงๆ เพราะว่าHonda ก็เคลมว่า downforce แรงกดในความเร็วสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะไอ้ diffuser ปลอมเป็นยังไง diffuser ปลอมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะติดตรงนี้ เป็นเส้นอยู่ตรงนี้นะ คือโชว์คนอื่นเดินผ่าน อุ้ย diffuser เท่ แต่ใช้งานไม่ได้จริง
สรุปสำหรับ Honda Civic Type R มันคือรถขับหน้าที่ขับสนุกที่สุดในไทย โบไม่แหลก เกียร์สับคล่อง เกี่ยวโค้งได้มากกว่าที่คุณมีใจเข้าโค้งแน่นอนครับ เสียดายพวงมาลัยสื่อสารจากการยึดเกาะของล้อหน้า ถ้ามันทำได้ดีกว่านี้ เป๊ะเลยครับ ถ้าชอบจริงๆ ก็ซื้อเลยครับ เอาไปเลยฮะ 9 เต็ม 10 รถดีแถมคู่แข่งอยู่เมืองนอกสำหรับคนที่คาใจว่า 1 คะแนนมันหายไปไหน
เอาเบรกมือมาเฮ้